สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะ คือเอ่อความเป็นไปได้ที่จะย่อเวลาทำงาน แปด ชั่วโมงให้เหลือแค่ สี่ ชั่วโมงค่ะ โดยเราจะอ้างอิงแนวคิดจากบทความสุดยอดเคล็ดลับทำงาน แปด ชั่วโมงให้เสร็จใน สี่ นะคะ ภารกิจของเราก็คือเอ่อสกัดเอาเทคนิคที่แบบเอาไปใช้ได้จริง มาดูกันค่ะว่าจะทำได้ยังไง
ครับ เป็นหัวข้อที่ผมว่าท้าทายแล้วก็น่าสนใจมากครับ ในโลกการทำงานยุคนี้เนาะทุกอย่างมันเร็วไปหมด การหาทางบริหารเวลาพลังงานให้มันดีขึ้นเนี่ยเอ่อเป็นเรื่องสำคัญจริง ๆ ครับทำน้อยลงแต่ได้ผลเท่าเดิม หรืออาจจะมากขึ้นด้วยซ้ำใครๆก็อยากทำได้ครับ
ใช่เลยค่ะ แนวคิดแรกที่บทความพูดถึงนะคะ block out your day ค่ะ การจัดสรรเวลาแบบบล็อก อันนี้มันเอ่อมันทำงานยังไงเหรอคะ ดูเหมือนแค่การวางแผนธรรมดาธรรมดาหรือเปล่า
อ๋อจริง ๆ มันมีอะไรมากกว่านั้นนะครับ คือหลักการสำคัญคือการรวมงานประเภทเดียวกันไว้นะครับ แล้วก็ทำต่อเนื่องไปเลยในบล็อกเวลาที่เรากำหนดไว้ ประโยชน์หลักๆ เลยคือการลดสิ่งที่เรียกว่า context switching ครับ การที่เราแบบสลับความคิดไปมาบ่อยๆ นะครับ
อ๋อ context switching
ใช่ครับ คือในยุคดิจิทัลที่เรามีแจ้งเตือน มีอะไรเด้งขึ้นมาตลอดเวลาเนี่ย การสลับไปมานี่แหละครับ คือตัวกินเวลาแล้วก็พลังงานสมองเราเยอะมาก การทำตามบล็อกที่เราวางไว้เนี่ย มันจะช่วยให้เรามีสมาธิแบบลึกๆ แล้วก็ต่อเนื่องได้ดีกว่า สร้างโมเมนตัมได้ดีครับ
อืม เข้าใจแล้วค่ะ คือเหมือนลดการที่สมองเราต้องเปลี่ยนเกียร์บ่อยๆ นั่นเองนะคะ ทีนี้ประเด็นต่อมาค่ะ set artificial deadlines การตั้ง deadline จำลองขึ้นมา อันนี้ฟังดูเหมือนเอ่อกดดันตัวเองเพิ่มหรือเปล่าคะ บทความเขามองเรื่องนี้ยังไงคะ
เป็นคำถามที่ดีครับ คือบทความไม่ได้มองว่าเป็นการเพิ่มความเครียดซะทีเดียวนะครับ แต่มองว่าเป็นการสร้างกรอบเวลาที่ท้าทาย แต่ก็ยังทำได้จริง โดยที่เราแบ่งงานใหญ่ ๆ ออกเป็นส่วนเล็กๆก่อน แล้วก็กำหนดเวลาส่งที่มันสั้นลงหน่อย แนวคิดนี้มันอิงตามหลักที่ว่าเอ่องานมันมักจะขยายตัวให้เต็มเวลาที่เรามีอยู่นะครับ ที่เรียกว่า Parkinson's Law
อ๋อ ค่ะค่ะ เคยได้ยินค่ะ
ครับ พอเรามีdeadline จำลองที่มันกระชับขึ้นเนี่ย มันเหมือนบีบให้เราต้องโฟกัสมากขึ้น แบบจริงจังมากขึ้น ลดการผัดวันประกันพรุ่งไปได้เยอะเลยครับ สุดท้ายงานมันก็เสร็จเร็วขึ้น โดยที่ไม่จำเป็นต้องรู้สึกกดดันเกินไปนะครับ ถ้าเราแบ่งงานได้เหมาะสม
อ๋อ เป็นการใช้จิตวิทยาเรื่องเวลามาช่วยนี่เอง น่าสนใจค่ะ แล้วประเด็น Find Ideal Work Style ล่ะคะ การหาสไตล์ที่ใช่ของตัวเอง อันนี้มันสำคัญยังไงคะทำไมเราต้องหาด้วย
สำคัญมาก ๆ เลยครับ เพราะว่ามันไม่มีสูตรสำเร็จตายตัวที่ใช้ได้กับทุกคนไงครับ บทความเขาเน้นว่าการที่เราเข้าใจจังหวะ แล้วก็ธรรมชาติการทำงานของตัวเองเนี่ย แล้วเราปรับวิธีการให้มันสอดคล้องกัน มันจะช่วยปลดล็อกประสิทธิภาพได้เยอะมากครับ คือยกตัวอย่างเช่น บางคนอาจจะเป็นสาย planner ที่แบบเก่งเรื่องวางแผนละเอียดล่วงหน้า
ค่ะ
เซอร์ก็มีครับ การรู้ว่าเราเป็นแบบไหนเนี่ย มันช่วยให้เราเลือกใช้เทคนิคต่างๆ ได้เหมาะกับตัวเองมากขึ้นครับ แทนที่จะไปฝืนทำตามวิธีที่ไม่เข้ากับเราเลย
อืม พอเห็นภาพเลยค่ะ คือต้องรู้จักตัวเองก่อน แล้วค่อยเลือกเครื่องมือที่มันเหมาะกับมือเราที่สุด ทีนี้เหมือนว่าเทคนิคทั้งหมดที่พูดมาเนี่ยค่ะ มันอาจจะเอ่อไม่ได้ผลเลย ถ้าเรายังปล่อยให้มีสิ่งรบกวนตลอดเวลาถูกไหมคะ
ถูกต้องเลยครับ อันนั้นเป็นเหมือนเออรากฐานสำคัญเลยครับ บทความย้ำเลยว่าการจัดการสิ่งรบกวนเนี่ยจำเป็นมาก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องง่ายๆ อย่างการปิด notification แจ้งเตือนในมือถือในคอมที่ไม่จำเป็นนะครับ
ค่ะ พวกเสียงไลน์เสียง Facebook นี่ตัวดีเลย
ใช่ครับ หรือการจัดสภาพแวดล้อมโต๊ะทำงานให้มันเอื้อต่อสมาธิ ไม่มีอะไรรกรุงรัง หรือแม้แต่การสื่อสารกำหนดขอบเขตกับเพื่อนร่วมงาน หรือคนรอบข้างนะครับ เพื่อให้เรามีช่วงเวลาที่แบบสามารถดำดิ่งกับงานได้จริง ๆ พอทำแบบนี้ได้เทคนิคต่างๆ ที่ว่ามามันถึงจะแสดงผลได้เต็มที่ครับ
สรุปง่ายๆ ก็คือกลยุทธ์หลักๆ ที่เราคุยกันจากบทความนี้ ก็มีทั้งการบล็อกเวลาทำงาน รวมงานคล้ายๆกัน ลดการสลับความคิดไปมา การตั้ง deadline จำลองเพื่อสร้างโฟกัส การค้นหาสไตล์ที่ใช่ของตัวเอง แล้วก็เอ่อการจัดการสิ่งรบกวนอย่างจริงจัง ดูเหมือนทั้งหมดนี้มันเชื่อมโยงกันหมดเลยนะคะ เพื่อสร้างสภาวะที่เอื้อให้เราทำงานได้แบบเข้มข้นขึ้น
ใช่ครับ มันคือการสร้างระบบสร้างโครงสร้างขึ้นมา เพื่อควบคุมเวลาและพลังงานของเราเองนั่นแหละครับ มันไม่ใช่เวทมนต์อะไรเลย แต่ต้องอาศัยวินัยในการลงมือทำจริง ๆ ซึ่งหัวใจสำคัญที่บทความเน้นย้ำก็คือแนวคิดที่ว่าความพยายามจะเพิ่มขึ้นตามเวลาที่กำหนด กับเรื่องตารางการวางแผนงานรายวันนี้แหละครับ เป็นเครื่องมือนำทางสำคัญ
ค่ะชัดเจนเลยค่ะ
แต่ว่าเอ่อก่อนจะจบนะครับผมอยากชวนคิดต่อนิดนึงครับว่า นอกเหนือจากเรื่องความเร็วหรือการทำทุกอย่างให้เสร็จไวขึ้นแล้วเนี่ยบางทีคำถามที่สำคัญไม่แพ้กันเลยก็คือ งานชิ้นไหนกันแน่ที่มันคู่ควรกับเวลาและสมาธิอันเข้มข้น ที่เราจะทุ่มเทลงไป
อืม
บางทีนะครับผลิตภาพที่แท้จริงหรือ productivity เนี่ยอาจจะไม่ใช่แค่การทำมากขึ้นในเวลาที่น้อยลง แต่อาจจะเป็นการเลือกทำสิ่งที่ถูกต้องนะครับได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด ก็เป็นได้นะครับ